ไม้ pole วิ่งเทรลคู่แรกเลือกยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาแนะนำให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับแอดมินชัยนะครับ เว็บไซต์ runnercart.com นะครับ อุปกรณ์วิ่งเทรลครบสุดในกรุงเทพนะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหารองเท้าวิ่งเทรลอุปกรณ์วิ่งเทรลนะครับ มาที่ Runnercart รับรองนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับในการเอาไปวิ่งเทรลนะฮะ และแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหา ไม้ pole เอาไปวิ่งเทรลคู่แรกเนาะ ว่าเราจะเลือกไม้ pole ยังไงให้เหมาะกับการใช้งานของเรานะครับผมเอาละครับก่อนที่จะไปถึงวิธีการเลือกเนาะเรามาทำความรู้จักกับไม้ pole ก่อนนะครับไม้ pole ว่ามันมีประเภทไหนบ้างนะครับปกติไม้ pole เนี่ยเรามักจะเห็นเนาะในคนที่ไปเดินป่านะครับไป trekking ไปขึ้นเขานะครับก็จะพกไม้ pole ไปนะครับไม้ pole ลักษณะนั้นเนี่ยที่เขาใช้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ pole ที่เวลาเก็บเนี่ยมันจะเป็นวิธีการแบบรูดขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเก็บมันจะมีความยาวอยู่ประมาณสัก60เซนหรือ2ฟุตได้นะครับ มันก็จะเรียกว่าไม่ค่อยนิยมในการเอามาวิ่งเทรลเพราะว่าเวลาที่เราพกไปนะมันจะลำบากเวลาวิ่งมันจะเกะกะนะครับไม้ pole ที่นักวิ่งเทรลนิยมกันนะครับจะเป็นไม้ pole ที่เวลาเก็บเนี่ยมันจะสั้นมากๆเหลือแค่ประมาณ30เซนนิดๆนะครับมันจะพับเป็นลักษณะนี้ครับเวลาพับเวลาเก็บเนี่ยครับนี่ ก็จะพับเขาเรียกว่ามันเป็นรูปตัว Z นะครับเป็น Z pole นะครับก็จะเก็บลักษณะเป็นการพับ3ท่อน4ท่อนอะไรที่เราได้ยินกันนะครับ มันก็จะมีความสะดวกในการพกไปวิ่งเทรลนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะพกไว้ติดกับตรงเป้น้ำด้านหน้านะครับด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับหรือว่าเอาไปสอดตรงสายคาดเอวได้มันก็อยู่ลักษณะเนี้ยอยู่ตรงเอวนะครับเวลาที่เราไปวิ่งเทรลเนี่ย บางคนก็พกไม้ pole บางคนก็ไม่พกไม้ pole เอ๊ะแล้วเราควรจะพกไม้ pole ดีหรือไม่นะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการความคล่องตัวในการวิ่งขนาดไหนนะครับเพราะว่าการวิ่งเทรลเนี่ยยิ่งเราแบกน้ำหนักลงเข้าไปสนามน้อยเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีความคล่องตัวในการทำความเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะครับยิ่งเราพกของเยอะนะครับน้ำหนักมันก็จะเยอะตามความคล่องตัวก็จะน้อยตามนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำความเร็วไหมนะครับเราวิ่งแบบเรื่อยๆเอาแบบมีความสุขไหมนะครับทีนี้ไม้ pole มันจะเข้ามาช่วยเราในช่วงไหนแน่นอนไม้ pole มันก็จะช่วยตอนที่เรา ขึ้นเขานะครับปีนป่ายนะครับตอนที่เราขึ้นเขาเนี่ย ปกติเราก็จะใช้กล้ามเนื้อช่วง quad นะ hamstring gluteus เยอะนะครับผมคนที่มีความแข็งแรงเขาก็จะขึ้นเขาแบบขึ้นทางชันได้แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแบบเดินขึ้นไปง่ายเดินขึ้นไปง่ายในขณะเดียวกันถ้าคนที่ ไม่ได้ weight training ช่วงกล้ามเนื้อช่วงล่างนะครับก็จะขึ้นเขาแบบเหนื่อยหน่อยนะครับมีความล้านะครับล้ากล้ามเนื้อช่วงนั้นเยอะนะครับทีนี้ไม้ pole เนี่ยเราลองจินตนาการว่าสมมุติว่าเรากำลังเดินขึ้นทางชันเนาะแล้วก็มันค่อนข้างชันบางครั้งเราก็จะใช้แบบ ใช้มือแบบแล้วก็เข้าไปช่วยตะกายตะกายตะกายไปนะครับมันก็จะช่วยแบบมือก็จะช่วยดันช่วยพยุงเราขึ้นไป ด้านบนได้ง่ายนะครับ ในขณะเดียวกันไม้ pole เองก็จะมาแทนในการใช้มือเนาะมันก็จะเป็นลักษณะแบบช่วยในการปักดินเนาะแล้วก็ดันตัวลงไปข้างหน้ามันก็จะใช้กล้ามเนื้อเราน้อยลงนะครับแล้วก็ทำให้การขึ้นเขาของเราเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมกว่าไม่มีไม้ pole นะครับแต่แน่นอนแหละความคล่องตัวมันก็จะน้อยลงไปนะครับทีนี้ไม้ pole แต่ละแบรนด์นะครับมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้ฟังกันทีละข้อเนาะข้อแรกเลยนะครับก็คือเรื่อง mechanic ในการกางไม้ pole ออกมานะครับในการใช้งานในการเก็บนะครับมันก็จะมีไม้ pole ที่แบบเป็น mechanic นะครับกับไม้ pole ที่ไม่มี mechanic ไม้ pole ที่ไม่มี mechanic เป็นยังไงนะครับไม้ pole ที่ไม่มี mechanic เขาก็จะใช้เชือกนะครับในการล็อกในการใช้งานนะครับผมยกตัวอย่างของ Zenone ของ Zenone เนี่ยเขาพับเป็น4ท่อน เป็น4ท่อนนะครับเวลาพับเนี่ยมันก็จะสั้นสั้นค่อนข้างสั้นนะครับ เวลากางออกมานะครับ นี่ ก็จะต้องดึงเชือกนะครับใช้วิธีการดึงเชือกนะครับ ดึงเชือกขึ้นมาแล้วก็ มันจะมีปมเชือกนะครับมีปมเชือกอยู่ด้านในตรงนี้นะครับมีปมเชือกอยู่เอาไว้ล็อก นะครับไม่รู้เห็นไหมผมเอาเข้าไปดูใกล้น่าจะเห็นแหละแล้วก็เอาไปล็อกนะครับปุ๊บเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือ ใช้ไม่มี mechanic เนาะใช้เชือกในการล็อกนะครับในการใช้งาน ข้อดีของเขาก็คือมันดูแลรักษาง่ายแล้วก็น้ำหนักมันจะเบามากกว่าตัวที่มี mechanic นะครับตัวที่มี mechanic นะครับก็อย่างเช่นตัวนี้ BlackDiamond นะครับอันนี้จะพับเป็น3ท่อนนะครับ เราก็จะรูด ปุ๊บ แล้วก็ล็อกโดยการดึงให้ดังเสียงแก๊ก เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือล็อกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการกางก็จะง่ายกว่าแบบใช้เชือกคือไม่ต้องแบบออกแรงดึงแล้วก็เอาปมเชือกให้มันเข้ามาตรง ที่ล็อกนะครับมันก็จะ กางใช้งานง่ายเนาะแล้วเวลาเก็บก็เก็บง่ายเหมือนกันปุ๊บ ปลดล็อกชึบ เรียบร้อยแล้วนะครับ mechanic อีกอย่างหนึ่ง ของ Komperdell นี่นะครับ การเก็บนะครับก็จะแค่กดปุ่ม เรียบร้อยแล้วค่อนข้างง่ายเห็นไหมเวลามี mechanic แล้วเวลากาง อันนี้ผมจะปล่อยได้เลยนะมันจะเป็นล็อกแบบล็อก auto เรียบร้อยแล้วอันนี้คือล็อกแล้ว ของ Komperdell ข้อดีของระบบล็อกของเขาก็คือมันใช้เวลาในการกางเนี่ย ไม่ถึง1วิแบบปล่อยปุ๊บล็อกเลยอ่ะแล้วก็มันเป็นระบบกาง auto นะครับของ Leki เองนะครับของ Leki เองก็เป็นลักษณะเดียวกันกับของ BlackDiamond นะครับ เวลาเก็บก็กดปุ่มแล้วก็ปลดล็อกลงมานะครับเรียบร้อยแล้วเวลากาง ใช้วิธีการปล่อยแล้วก็รูดเหมือนกับ BlackDiamond แล้วก็ดึงแรงๆอีกทีนึงนะครับให้มันดังเสียงแกรก นี่คือล็อกแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีความสะดวกในการกางแล้วก็การเก็บเนาะ ทีนี้อ้าวแล้วข้อดีข้อเสียของแต่ละอันต่างกันยังไงระหว่างตัวที่มี mechanic กับตัวที่เป็นระบบเชือกไม่มี mechanic เนาะ ตัวที่เป็นระบบเชือกอย่างที่ผมบอกไปที่แรกก็คือน้ำหนักมันเบาเนาะแล้วก็ตัวที่มี mechanic มันจะกางง่ายแต่ข้อเสียก็คือน้ำหนักมันจะมากกว่าทีนี้ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือตัวที่มันเป็นระบบเชือกมันจะเบากว่าตัวที่มี mechanic ประมาณ 30-50 กรัมเลยทีเดียวอาจจะเห็นว่าไม่เยอะนะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องวิ่งเทรล60 กิโล100 กิโลเนี่ย50 กรัมนี่ถือว่าเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ตอนที่เราเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ย เปรียบเทียบกันเนี่ยลองยกดูมือซ้ายมือขวาตัวนี้เป็นแบบเชือกนะ ตัวนี้มี mechanic โอ้โหน้ำหนักต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยอะ ต่อไปข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของวัสดุที่เอามาทำไม้ pole ส่วนใหญ่ก็จะมี2วัสดุนะครับก็คือแบบคาร์บอนก็คือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ข้อดีของคาร์บอนไฟเบอร์ก็คือน้ำหนักมันจะเบานะครับนี่แบบนี้ อย่างของตัว BlackDiamond นะครับตัวนี้นะครับสีดำๆนี่ก็จะเป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ Komperdell ตัวนี้ คาร์บอนนะครับ Komperdell ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันเบานะครับ อีกอันหนึ่งที่นิยมมาทำเป็นวัสดุของไม้ pole ก็คืออลูมิเนียมนะครับอย่างตัว BlackDiamond ตัวนี้นะครับจะเป็นสีเงินนะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียม อันนี้เป็นอลูมิเนียมข้อดีของเขาก็คือ จะแข็งแรงมากกว่า วัสดุคาร์บอนนะครับ ข้อเสียเรามีไหมมีนะครับคาร์บอนข้อเสียของเขาก็คือมันจะไม่แข็งแรงเท่ากับตัวอลูมิเนียมนะครับมันจะมีความเปราะนะครับถ้าเกิดว่าแต่ถามว่าแข็งแรงไหมมันแข็งแรงสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับแล้วมันก็ไม่ได้หักง่ายๆเพียงแต่ว่าในกรณีที่แบบเราจิ้มไม้ pole ไปแล้วติดหินแล้วเราดันไปแบบมีน้ำหนักตัวไปกดทับหรือว่าไปง้างเนี่ยเวลามันหักเนี่ยมันจะไม่ได้หักมันจะแตกตัวคาร์บอนมันจะแตก คาร์บอนมันจะแตกแล้วมันจะใช้งานไม่ได้เลยนะครับในขณะที่ตัวอลูมิเนียม ข้อเสียของเขาก็คือน้ำหนักมันจะเยอะนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีความแข็งแรงมากกว่าเวลาที่เจอเคสเดียวกันเลยนะครับตัวอลูมันจะไม่ได้แตกนะแต่ว่ามันจะหักมันจะงอนะครับมันก็ยังพอไปใช้งานได้อยู่เล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียนะครับของตัววัสดุคาร์บอนอ้อและยังไม่หมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของราคาตัววัสดุที่มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงผมยกตัวอย่างตัว BlackDiamond นะครับ BlackDiamond ที่เป็นวัสดุคาร์บอนนะครับแล้วก็ปรับความยาวได้ตัวนี้เนี่ยราคามันอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับ 6,999 ในขณะที่ตัวอลูมิเนียมที่มันเป็นตัว ปรับความยาวได้นะครับตัวนี้นะฮะอลูมิเนียมปรับความยาวได้ BlackDiamond ยี่ห้อเดียวกัน ฟังก์ชันเดียวกันเลยนะครับปรับความยาวได้ ราคาอยู่ที่ 5,199 บาทต่างกันพันกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับเห็นว่าความแตกต่างมันค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ติดปัญหาเรื่อง budget นะครับ แล้วก็ต้องการแบบ performance จริงๆนะครับก็แนะนำเป็นคาร์บอนแต่ถ้าเกิดว่าติดปัญหาเรื่อง budget ไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องแบบน้ำหนักก็เป็นตัวอลูมิเนียมก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับเรื่องของวัสดุด้ามจับนะครับวัสดุด้ามจับที่เราเห็นกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบ ด้ามจับแบบเป็นโฟม อย่างของ Zenone นี่นะครับด้ามจับเป็นแบบเป็นโฟมนะครับ ข้อดีของเขาก็คือน้ำหนักมันจะเบานะครับน้ำหนักมันจะเบา น้ำหนักมันจะเบาอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบวัสดุแบบไม้ก๊อกแบบนี้ของ Leki นะครับก็จะเป็นไม้ก๊อก มันจะทำให้ดูแบบมีความเป็นพรีเมียมมากกว่านะครับมีความเป็นพรีเมียมมากกว่า นะครับทีนี้เอาแล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะครับ เรื่องของการทำความสะอาดนะครับตัวที่มันเป็นวัสดุแบบโฟมเนี่ยมันจะทำความสะอาดง่ายกว่านะครับง่ายกว่าตัวแบบไม้ก๊อกนะครับเพราะว่าไม้ก๊อกเนี่ยมันจะเรียกว่าเวลามันเปียกอ่ะมันจะแห้งยากกว่าวัสดุเป็นที่มันเป็นโฟมนะครับการระบายอากาศการระบายน้ำมันจะ ไม่ดีเท่าแบบโฟมนะครับมันก็จะต้องเรียกว่าใช้ความพิถีพิถันในการดูแลนะครับมากกว่าเป็นโฟมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเรา ทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งานนะครับใช้สบู่ถูนะครับใช้แปรงขนอ่อนขัด พวกเศษดินนะครับ มันก็จะช่วยลด กลิ่นอับลงไปได้เยอะมากๆนะครับถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เป็นโฟมหรือว่าไม้ก๊อกเองเนี่ย มันก็เกิดกลิ่นอับแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาไปตากนะครับแต่ว่าในการตากเนี่ยก็ไม่ควรตากแบบ กลางแดดตากในที่ร่มนะครับตากในที่ร่มที่อากาศถ่ายเทดีนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับที่มันจะทำให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้ งานระยะยาวของเรานะครับก็คือเรื่องของการรับประกันของทางแบรนด์เองนะครับแต่ทีนี้ในเรื่องของ detail นะครับในเรื่องของการรับประกันก็จะแตกต่างกันตรงที่ส่วนใหญ่แล้วนะถ้าเกิดว่า เกิดปัญหาเรื่องของการหักจากการใช้งานนะครับหักจากการใช้งานทางแบรนด์ก็จะไม่ได้รับประกันเพราะมันเป็นเรื่องของ เราเอาไปใช้งานแล้วแบบจังหวะปักดินแล้วมัน ปักไม่ดีแล้วไปง้างกับหินหรือน้ำหนักเรากดลงไปมันหักอันนี้ก็แบรนด์จะไม่รับประกันนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ๆตัว fix lock พังหรือว่า ตัวสายด้านในขาดอะไรอย่างเงี้ยสายเชือกขาดอันเนี้ยก็ อยู่ในการรับประกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเคส by case นะครับก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็คุยกับทางร้านค้าตัวแทนร้านค้าตัวแทนก็จะแจ้งกับทางแบรนด์ให้นะครับผม ทีนี้มันจะมี แบรนด์บางแบรนด์นะครับที่รับประกันในกรณีที่เฮ้ยเราใช้งานแล้วหักด้วยก็มีรับประกันเหมือนกันนะอย่างของ Zenone เองนะครับก็ถ้าเกิดว่าหักนะครับหักจากการใช้งานเลยหักจากการใช้งานเลย ปีแรกซ่อมได้ฟรีซ่อมได้ฟรี1ครั้งซ่อมได้ฟรี1ครั้งแต่ถ้าเกิดหักครั้งต่อไปหรือว่า หลุดระยะเวลารับประกันแล้วนะครับก็สามารถที่จะซ่อมได้นะครับเพราะว่าทางแบรนด์มีอะไหล่นะครับค่าใช้จ่ายในการซ่อมก็ หลักร้อยนะครับไม่ได้แพงมากเพราะฉะนั้น ของ Zenone ก็จะมีความคุ้มค่านะในกรณีที่แบบเราไปใช้งานแล้วมันหักนะครับ แต่ก็จะมีอีกเช่นกันอย่างของ BlackDiamond รับประกัน1ปีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหักทางแบรนด์ ซ่อมไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่าทางแบรนด์ไม่มีอะไรในการเปลี่ยนให้นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าไอ้ตัวท่อนมันหักอ่ะก็คือจบเห่เลยหักจากการใช้งานนะจบเห่เลยก็คือเปลี่ยนไม่ได้เลย ต้อง ซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันมีปัญหาเรื่องของการใช้งานจริงๆนะครับไม่ได้เป็นปัญหาจากการใช้งานเนาะไม่ได้เป็นปัญหาจากการใช้งานทางแบรนด์ก็จะเปลี่ยนสินค้าให้ใหม่นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการรับประกันนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการเลือกซื้อ แบรนด์ในการเลือกซื้อไม้ pole สักคู่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของการวัดไซส์ไม้เท้าอันนี้สำคัญมากๆนะครับเราจะวัดไซส์ยังไงให้เหมาะกับความสูงของเรานะครับเพราะว่าไม้ pole เนี่ยเราจะต้องวัดไซส์เนาะจากความสูงของเรา นะครับวิธีการหลักการในการวัดนะครับก็คือเราต้องยืนตรงขึ้นมายืนตรงขึ้นมานะครับยืนตรงขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่รองเท้าเทรลด้วยนะครับความสูงจะได้เป็นแบบเหมือนกับเสมือนจริงนะครับ แล้วเราก็วัดความสูงของเรานะครับบริเวณข้อศอกลงไปที่พื้นบริเวณข้อศอกไปที่พื้นระหว่างแขนท่อนบนกับท่อนล่างนะครับให้มัน90องศาให้มันฉากกันอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็วัดความสูงของศอกของเรานะครับลงไปถึงที่พื้นว่าสูงเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่านะครับเราวัดแล้วความสูงจากศอกลงไปที่พื้นเนี่ยอยู่ที่110เซนติเมตรนะครับ110เซนติเมตรเราก็เลือกใช้ไม้ pole ที่ความยาว110เซนติเมตรนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราวัดแล้ว ได้107เซนติเมตรล่ะเอาไงดีควรจะเลือกไม้ pole ที่ความยาว105เซน หรือ110เซนดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น detail แล้วนะครับ ว่าจะเลือกลงหรือขึ้นนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับเอาง่ายๆเลยก็คือเลือกขึ้นนะครับก็คือ110เซนติเมตรนะครับ110เซนติเมตร ทีนี้ มันก็จะมี detail เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับว่า ถ้าเกิดว่า เราเป็นคนที่ชอบใช้ไม้ pole ตอน uphill นะครับตอนใช้ uphill เราก็จะเลือกไม้ pole ที่มัน สั้นกว่าปกติทำไมต้องเลือกสั้นกว่าปกติจินตนาการนะสมมุติว่านี่เป็น เนินเขานะครับเวลาเราขึ้นเขาเนี่ย เราจะอยู่อย่างนี้เราจะยืนอยู่อย่างนี้ เรายืนอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป เรียกว่าองศาของพื้นดินเนี่ยมันจะเชิดขึ้นใช่ไหมครับระยะของพื้นจนถึงแขนเราเนี่ยมันจะสั้นกว่าปกติมันจะสั้นกว่าปกติเวลา uphill เพราะฉะนั้นเวลาปักไม้ pole ลงไป เราจะต้องเลือกไม้ pole ที่สั้นกว่าปกตินะครับถ้าเกิดว่าเลือกไม้ pole ที่ยาวล่ะได้ไหม เอาแบบยาวๆไว้ก่อนได้ไหมได้เราก็ เรียกว่าจับลงมาตรงต่ำๆให้หน่อยต่ำๆหน่อยแล้วก็ปักดินลงไปแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาแบบ perfect เลยนะครับเลือกไม้ pole สำหรับ uphill อย่างเดียวแล้วก็เลือกไม้ pole ที่สั้นกว่าปกติเมื่อกี้เราวัดได้110ใช่ไหม เราอาจจะเลือกไม้ pole สัก105หรือไม้ pole ที่ความยาว100เซนก็ได้นะครับ มันก็ทำให้การ uphill ของเราง่ายมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราชอบใช้ไม้ pole ตอน downhill อย่างเดียวล่ะคือ uphill ไม่ใช้เลยแข็งแรงมากใช้แต่ตอน downhill อย่างเดียวนะเราก็จะใช้ไม้ pole ที่ยาวกว่าปกติเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมติในนี้ลงเขาลงเขาเราลงเขามาแล้ว เห็นไหมครับว่าตอนที่เราลงมาเนี่ย ระยะของพื้นดินไปจนถึงแขนเราเนี่ย มันจะสูงกว่าปกติ เราก็ต้องใช้ไม้ pole ที่ยาวมากกว่าปกตินะครับเพื่อในการ จิกดินลงไปข้างหน้าเพื่อให้มีความมั่นคงในการก้าวเท้าลงไปเราก็จะต้องจิกดินลงไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นไม้ pole มันจะต้อง ยาวกว่าปกติเพื่อที่จะยื้อไปเยื้องนะเรียกว่าเยื้องไปให้ถึงพื้นดินด้านหน้านั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าเราวัดความยาวของศอกลงไปถึงพื้นได้110แบบเมื่อกี้ล่ะเราควรจะเลือกไม้ pole สักเท่าไหร่ดีอาจจะเป็น115ถึง120เซนนั่นเองนะฮะในการเลือกไม้ pole ใช้ downhill อย่างเดียว แล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้ไม้ pole ทั้ง downhill uphill หรือพื้นราบเลยควรเลือกยังไงดีควรเลือกยังไงดีให้ผมแนะนำก็คือเลือกยาวขึ้นมาไว้สักหนึ่ง step เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตอนที่เราสมมติว่าตอนที่เราทางราบ วิ่งทางราบเราก็จับปกติได้เลย uphill เราก็ต้องใช้สั้นใช่ไหม ไม้ pole มันปรับระดับไม่ได้เราก็จับต่ำ แต่สำคัญก็คือตอน downhill เราจะต้องจับให้ยาวจับให้ยาวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม้ pole ที่มันสั้นเกินไปถึงแม้ว่าเราจะจับแบบอย่างนี้แล้วอ่ะมันอาจจะเยื้องไปไม่ถึงดินข้างหน้านะครับก็ให้เลือกยาวไว้ก่อนนะครับยาวไม่ต้องยาวมากนะครับถ้าเกิดว่าที่ผมยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าวัดได้110อาจจะเลือกสัก115นะครับเพื่อให้ใช้ได้ทั้ง ทางราบ uphill แล้วก็ downhill เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่า budget เราสูงเราก็เลือกไม้ pole ที่มันปรับความยาวได้อย่างของ BlackDiamond ตัวนี้นะครับ ก็เลือกที่มันปรับความยาวได้เราวัดได้110ใช่ไหมครับเราก็เลือกความยาวสัก105ถึง120เซนนะครับ105ถึง120เซนอย่างเช่นตัวนี้นะครับเวลาปรับความยาวเวลาเรา uphill เราก็ปรับสั้นเลยอันนี้คือปรับสั้นสุดไว้แล้วนะครับ uphill เราก็ปรับสั้นสุดไว้แล้วเวลา downhill เราก็ปรับความยาวขึ้นมา ชืบเห็นไหมครับมันก็จะได้ความยาวขึ้นมาอีก15เซน อันนี้ก็คือเรื่องของการเลือก sizing นะครับ หรือถ้าแบบไม่แน่ใจแบบไม่รู้จะไม่สะดวกในการวัด เราก็สามารถใช้ ตารางไซส์ของไม้ pole แต่ละแบรนด์ ซึ่งตารางไซส์ของแต่ละแบรนด์ก็จะมีอยู่นะครับ แต่อันนั้นเป็นแบบค่าเฉลี่ยนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็เสียเวลานิดนึงนะในการวัดไซส์ที่แท้จริงของตัวเองนะครับ แล้วก็เลือกไม้ pole ตาม sizing ที่แท้จริงของเรานะครับ เราก็จะได้ไม้ pole ที่เหมาะที่สุดนะครับสำหรับเราจริงๆนะครับผม เอาละผมขอมา recap สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการเลือกไม้ pole คู่แรกยังไงให้เหมาะสมที่สุดนะครับหนึ่งเลยคือไม้ pole ควรที่จะเป็นไม้ pole แบบ Z4 แบบนี้นะครับ Z4 แบบนี้นะครับ ข้อที่2นะครับก็คือเลือกไม้ pole ตามเรียกว่าตามความชอบนะครับในการแบกน้ำหนักแล้วก็ตาม budget ของเรา นะครับก็คือไม้ pole ที่เป็นอลูมิเนียมหรือไม้ pole ที่มันเป็นแบบคาร์บอนนะครับเมื่อเลือกได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็เลือกเรื่องของ ฟังก์ชันในการใช้งาน ฟังก์ชันในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวที่มันเป็นแบบ ไม่มี mechanic นะครับ minimal minimal เบาๆเบาสุดๆเลย หรือว่าตัวที่เป็น มี mechanic ในการใช้งาน เน้นความสะดวกในการใช้งานนะครับผม หลังจากนั้นก็เลือกตามความชอบเรื่องอย่างเช่นอย่างสีอะไรเงี้ยเรื่องของสีเรื่องของการรับประกันของแต่ละแบรนด์นะครับผม แล้วก็สำคัญก็คือการเลือก sizing ที่เหมาะสมนะครับหนึ่งคือเราชอบใช้ไม้ pole ตอน uphill ไหมหรือถ้าเป็นมือใหม่ผมจะแนะนำให้เลือกใช้ไม้ pole สำหรับการ uphill โดยเฉพาะนะครับ หรือเราชอบ ไม้ pole ที่เอาไว้ใช้สำหรับ downhill อย่างเดียวไหมหรือใช้ทุกสถานการณ์เลยนะครับถ้าใช้ทุกสถานการณ์ก็แนะนำไม้ pole ที่มันปรับความยาวได้นะครับ โอเคละก็คิดว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาไม้ trekking pole สำหรับไปวิ่งเทรลคู่แรกของเรานะครับ ก็หวังว่าจะเลือกได้อย่างเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับยังมีคำถามข้อสงสัย ไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงดีก็สามารถทักไลน์นะครับ Facebook เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะ ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไม้ pole เนาะหรือว่าเรื่องอื่นๆเรื่องสนามวิ่งอาการบาดเจ็บเรื่องของการซ้อมนะครับ เรื่องของการเติมเจลนะครับ ก็ ให้คำแนะนำได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่าเว็บไซต์ runnercart.com เราไม่ใช่แค่เว็บไซต์ขายรองเท้าวิ่งอุปกรณ์วิ่งนะครับแต่เราคือเพื่อนของคุณและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ